มายามมื้อแลงน่ะมันจังบ่มีเวียกมีงาน
ครั้งแรกในชีวิตด้วยนี่
300 บาท
นี่ล่ะตำลงไปปุ่น
เอาเกลือใส่บ่ล่ะ พริกคือใส่ ใส่แล้วบ่
ใส่ไปหาอีหยัง
เอาบ่
ตอก ตอก เอาแกงส้มติล่ะ ตักใส่ให้เรา
ไปเด้อ ครับผม
ไอ้อัน แกงส้มติล่ะ ตักใส่ตำบักหุ่งให้เรา
เด้อคนเด้อ ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่เด้อ อันนี้คือวิธีตำหมาก ตำหมากนะครับ
เออ หลานข่อยมันแย่งกัน
นี่คือตำหมากให้คุณยาย อายุ 19 ปี สายตายังใสปิ๊งปิ๊ง ยิ้มแย้มแจ่มใส อื้อหือ น่ารักน่าเอ็นดู นี่ครับ อ้าว แกงส้ม แกงส้มใส่ครับ แกงส้ม
เอามาใส่รวมกับตำหมาก
ใส่พริก
พอแล้วยังนี่
พอแล้วจ้ะ
นี่แหละครับ
นั่นข้าวเจ้านั่น เสียดายจนว่าเทใส่ถุงให้แหน่ บ่ได้กินพอเม็ด เทใส่ถุงให้อันแหน่ ให้มันไปกินกับแกง
เอา เจียวยาใส่พร้อมบ่
มันอยู่ไส
หาหยังล่ะ
ส้ม
นี่
นี่ยาเส้น
เห็นแล้ว
ยังล่ะครับผม เฮ็ดจังได๋นี่
ถ้าเราอ่อนช้อนตัก
อันนี้ให้ซิมบ่ ซิมก่อนบ่
มันแหลกแล้ว
โอ้ อ๋อเหรอ
ข่อยเห็น
ข่อยอ่อน ข่อยเห็น สูตรใหม่ข่อยแน่บัดนี้ เดี๋ยวข่อยเอามาใหม่
โอ้ย ก็แม่นเพิ่นลากเฮ็ดแขวนางงาม
อาจารย์เอามานำ
จ้า
เอามาใส่
จ้า
ไปมันข่อยเห็นอยู่ไสวะ
มีแดงแล้วบ่นอนดอก
โอ้นี่ก็บ่ใส่ผิดวัน
เอาหยังใส่แน่นี่ เอาใส่เรียบร้อยแล้วบ่
พอแล้วเบิดแล้ว
บ่
ใส่หยังหลาย
โอ้
ใส่แล้ว โอ้ เนี่ย
โอ้ ลืมพระ หลวงพ่อใน แหน่ว่าซั่น ได้ยินเสียงแหน่ว่าซั่น ลืมบ่
ใส่เข้ามา
ได้ยินเสียงแหน่เพิ่นว่า
อันนี้บ่
เอา โชค โชค เอาน้ำมาเลยลูก อันหนึ่ง
โดย
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่ละเทศน์ให้ฟังแน่ บ่ทันเพิ่นบอกเว้าความเว้า
อุ๊ย จะเคี่ยวนำดิ เอาจ้ะ โอ้ย
คือหยังบ่คือเพิ่นก็บ่ฮู้
แลกบ่ แลกบ่
อ๋อ เนี่ยกระตาหมาก อีกเอาหมาก
เปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย
ก็เอาเตี้ย คันเที่ยว
อ๋อ อ๋อ
คันเที่ยวอยู่ก็งัดออกมาไป
ไปบ่ได้เที่ยว จังว่าเขาสิจีบว่าจะใส่ผ้าเขาวมื้อคืน
ก็อยากเคี่ยวหมาก
ย่างมันบ่
เฮ็ดจังได๋เคี่ยวหมากจังได๋
เอาแม่นบ่นี่
เออ เออ เอาแต่เขานั่นแหละ เสียดาย
เจ้าหาหยังหาถุงเขาเมียซองแบบบ่เห็น
อัน แม่เคี้ยวหมากเอาหยังใส่แหน่ จั่งใดแหน่
เอา
หมาก
บ่
มีเอาถุงอีกไหมเนี่ย
เอามา เอามา
เอา
หมากใส่กะปิ
อันนั้นแกนคูน
แกนคูน
นี่บ่ นี่บ่ ใบเดียวบ่
จักเจ้า
เอาใบเดียวหรือสองคู่
เดียว
ใบเดียวบ่
แม่จะบ่กินแกนคูนบ่แม่
อ๋อ มันเผ็ด
แม่บ่เคยเคี่ยว
จะไปเอาเคี่ยวแนวไหนบ่ใส่ๆ
เคี่ยวหมากซื่อ
มาสั่ง
อัน
แม่เคี่ยว
เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่ อันนี้ปูนบ่ ปูนทาบ่
เอาปูนทาซะก่อน
เฮ็ดจั่งใดบ่ นี่บ่แม่ นี่บ่ จั่งซี้บ่
เพิ่นก็สิกลับพร้อมกันบ่
สิเคี่ยวหมากกระเสีย อันนี้ครับ
เฮ็ดอิหยังกัน สิเคี่ยวหมาก
เคี่ยวหมาก
เอาเบียร์
เสีย
เอาเบียร์ เคี่ยวหมากก็บ่รู้
สิลองเบิ่งเลยนะ ครั้งแรกนี่ ครั้งแรกในชีวิตเลย
หาเรื่องสิกินตำบักหุ่งบ่ได้ละปากนั่น
เออ
มันสิกัดปากปูนนั่น
หาเรื่องว่าอยู่ นี่
แบบนี้
ก็บอกว่าเรื่องหลาน
หาเรื่อง
เอาหมากเดี๋ยว
หลานขอไปกินก็เอาสักอย่างเอาจ้อน
ซ่อนเอา
นี่เอาหางมัน
โอ้ เอาหางมัน โอ้ เอาหางซ่อน
เอา ยับหมากบ่ใส่บ่
บ่จักมัน
ที่ยังเอาให้
หมากบ่นี่บ่ นี่หมากนี่นี่บ่
ย่านสี
ยำเลยบ่นี่ ยำเลยบ่
ยำใส่กันกับหมาก
หาเรื่องแท้คนนี้
นี่ นี่ อันนี้ยำ อันนี้ยำหมดเลยบ่แม่ยำหมดเลยบ่นี่
เออ เออ
อ๋อ แบ่งเครื่องบ่
มันก็สิขายแม่
สนุกว่า
โอ้ย เขาเลยซื้อมา
โอ้
ยำก็ยายก็บอกติล่ะ ยำของแม่เมื่อใดมื้ออื่นต้องซื้อมาให้
โอ้
เออ
ไปตลาดซื้อมาให้แม่เด้อ
เออ
เขาก็ซื้อ
บ่
เออ
อยู่เฮือนนี่ก็เทศเอา
เดี๋ยวออกสิได้ เดี๋ยวออก เดี๋ยวออก
เอาออกแล้วมันสิลั่น
อ๋อบ่
อย่าลืมความ เออ
ทำตาก็เหลือเก็บ
เอาเลยนี่ ยำเลยนี่
ยำเลยก็
ถืกหมากเมาแล้วเจ้าเบ้าวิ่งไป
ถืกหมากเมาให้ขับรถไปบ่ได้ เจ็บตัว
เมา มันปวดปวดทำเมาเรา
ตีเลย
ทำหมาก หมากตัวไหนมันเมาไป
เออ แซ่บบ่ น้ำมันก็กลืนกินดอก
ข่อยก็คือกันนี่ล่ะ หมากไปเมาก็บ่เอา
โอ้ย ชุดหนึ่งนั่น
โอเค รสชาติ